ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มีรถไถมานำเสนอครับนี่ราคามาถูกกว่ามอไซค์ครับ รถสตาร์ทติดสตาร์ทติดครับใช้งานปกติครับ แต่สภาพก็ประมาณนี้เลยครับ รถฟิตเครื่องมาใหม่ครับนี่ ใช้งานได้อีกยาวเลยครับเพราะเครื่องเพิ่งทำเสร็จวันนี้เองครับนี่ ยังไม่ได้ประกอบเลยครับ มาพาพามาดูกันครับ นี่ครับ รุ่นอะไรผมก็ไม่รู้นะครับ ตาแกไม่อยู่เจ้าของอู่ไม่อยู่ครับ ติ๊กเกอร์ไปหมดแล้วครับนี่ ไปตัวเปล่าสภาพแบบนี้เลยครับนี่ นี่ครับ เผื่อมีใครสนใจนะครับ ดีกว่าซื้อรถไถนาเดินตาม อุปกรณ์ต่อพ่วงไม่มีครับไปแต่ ตัวเปล่าแบบนี้เลยครับนี่ ราคาเปิดไว้ที่สามสิบสองครับ ต่อรองได้นิดหน่อยครับสามสิบสอง สามหมื่นสองนะครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ รถขับได้ปกติครับ เพิ่งฟิตเครื่องใหม่เสร็จเมื่อกี้เมื่อกี้เองครับนี่ เดี๋ยวจะให้น้องสตาร์ทให้ดูนะครับนี่ พาชมก่อนครับ รถบังโคลนก็ยังไม่ได้ใส่ครับเอามาเปะให้มัน ดูดีนิดนึงครับ หลังคาก็มีนะครับนี่ยังไม่ได้ใส่ครับ ราคาเปิดไว้ที่สามสิบสองครับอ่ะอ้ำสตาร์ทอ่ะ นี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูครับ โปะชึ่งครับ อ่า ครับ ปกติครับฟังเสียงเครื่องครับเนี่ย นิ่มๆเลยครับ เครื่องเพิ่งฟิตมาใหม่ครับเพิ่งทำเสร็จครับ เอาเหยียบดูบึ้นบึ้นบึ้นเลย ดูครับฟังเสียงครับ สามหมื่นสองครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ รถใช้งานปกติครับเครื่องไม่ต้องห่วงครับ ฟิตมาใหม่ครับ สามหมื่นสอง สภาพอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับ แต่ว่าเครื่องนี่ เปลี่ยนใหม่หมดครับข้างใน นี่ราคานี้ครับเอาไปใช้งานครับดีกว่าซื้อรถไถนาเดินตาม ให้เมื่อยครับ นี่นะครับ สภาพอาจจะดูไม่ค่อยสวยครับแต่ราคาก็สวยอยู่ครับสามหมื่นสอง รถก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ รุ่นนี้ไม่ต้องเหยียบคลัตช์เนาะ อ๋อ นี่ครับเดี๋ยว อ๋อเครื่องยังอันนี้อยู่ครับ เครื่องยังไม่ร้อนครับ ต้องเหยียบคันเร่งช่วยนิดนึงครับ เสียงเครื่องปกติครับ นี่ นี่ก็ยังไม่ได้ใส่น็อตครับ ต้องไปตั้งคันเร่งใหม่ครับคันเร่งมันอ่อนอยู่เลย นี่ครับ เริ่มร้อนแล้วครับปกติแล้วครับนี่ สามหมื่นสองครับ คูโบต้าครับ แต่ว่าอุปกรณ์ไม่มีนะครับ ไปให้โรลิกทำเป็นที่รถยกก็ได้ครับไว้ยกของยกเครื่อง ตาแกบอกว่าถ้าไม่มีคนเอาแกก็จะทำไว้ที่ยกเครื่องครับ ตัวปั่นก็ใช้งานปกติครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สามหมื่นสอง เสียงดังตรงนี้นะครับ ยังไม่ได้ใส่น็อตครับ สามหมื่นสองครับ ถูกกว่ามอไซค์ครับ ท่อไอเสียครับ ที่น้องขับให้ดูแล้วครับนิ่มๆเลยครับ แต่ว่ายกบังโคลนมาใส่ ใส่ท้ายก่อนครับ ยังใส่กลับข้างครับไอตอนเอามามันเอาขึ้นรถปิกอัพมาไม่ได้ครับ ก็เลยกลับ กลับหัวกลับหางครับให้มันดูแคบลงครับให้มันขึ้นรถมาได้ครับ แล้วนี่ก็จะกลับ ด้านข้างคืนครับกลับยางไปข้างหน้าคืนนะครับ ยางไม่ใช่ลายนี้นะครับลูกศรต้องไปข้างหน้าครับ รถใช้งานปกติเลยครับ สามหมื่นสองครับ สนใจครับอู่ต่อเติมทรัพย์ครับนี่โทรมาพูดคุยกันได้ครับ พิกัดอยู่อำเภอประโคนชัยครับจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ รถไถสามหมื่นสอง ฟัง โอ้เสียงดุดันครับ อืม อืมครับนี่ สามหมื่นสองครับ สภาพครับนี่ นี่ราคานี้เลยนะครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้เพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ